อันนี้เป็นเช้าวันที่สามสิบแปดของลูกแมวนะครับ ก็ตอนเช้าๆเราก็จะมา มาเปิดกรงนะครับ เปิดกรง กรง พอปิดล็อกไว้เลย นี่ ตอนนี้ก็อยากออกมาเต็มที่แล้วแต่ละตัว อ่ะ อืม อ่ะ ออกมา หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ก็นี่ ก็จะได้หาขี้หาเยี่ยวกันก่อน เล่นกันก่อนสักพักนะครับ เดี๋ยวก็ให้อาหารแมว ตอนนี้ก็ ลูกแมวก็ขี้ใส่กระบะเรียบร้อย ก็ได้เวลาให้อาหารแล้วนะครับ จะเป็นอาหารซองผสมกับอาหารเม็ด กินเสร็จแล้วก็ พื้นตรงนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็กินเสร็จได้ไม่นานนะครับ ก็มานอน กันตรงนี้ครับ ตอนเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ นี่โอ้โห อันนี้เราก็เตรียมตัวติดประตูนะครับ ก็เป็นช่วงบ่ายๆเลยนะครับ ก็นอนกันยังไม่ตื่นเลย ส่วนประตูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่เก็บอุปกรณ์ออกไปเฉยๆ จ๊ะเอ๋ อันนี้ช่วง
จุ่มแตก
เอ่อ สี่โมงเย็นนะครับ ก็ตื่นขึ้นมาเล่นกันปกติแล้ว
ครับเป็น
โจ้ยตัวลาย
อีเนี่ยพระพระน่ะ
สวยมาก
อ้วน
อันนั้นจะไม่ผิดตัว
ตรงนี้
มีโชค อีกตัวเล่นคนเดียวก็
เรื่องมัน
อ่า ส้มหล่น
ไปเสียไปเข้มเดียวล่ะ
ช่วงห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากกินนมเสร็จนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะหาที่นอนนะครับ แต่ละตัว อันนี้ก็เป็นตอนค่ำๆเลยนะครับ หกโมงทุ่มหนึ่งอย่างนี้ครับ อืม ลูกแมวก็ตื่นได้สักพักแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็มีพลังงานเหลือเฟือครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> สมหวังก็แวะมาหาน้อง แต่โอ้ยมาหาพี่ลายอีกแล้ว สมหวังเอ้ยครับ ก็เล่นกัน <laughs> เพราะว่าชาร์จเต็มที่แล้วตอนกลางวัน บอกว่ากินน้ำแล้ว อ๋อ แมวกินน้ำได้แล้วครับ อืม เดี๋ยวต้องหาแก้วมาไว้อีกสักแก้ว ไอ้ก็เก่งนะครับ ชอบเล่นเหมือนกัน อ้าว วิ่งวิ่งวิ่ง สรุปพี่สมหวังขี้เกียจเล่น <laughs> อ๋อ นี่ไง <laughs> มีความสุขกันนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย สิบรอบแล้วเนี่ย จะสองทุ่มแล้วนะครับ ก็เล่นกันเสร็จเมื่อกี้ก็ คงนอนแล้วนะครับ ใกล้นอนแล้ว อันนี้ก็เวลาสองสามทุ่มแล้วนะครับ ลูกแมวก็มากินนมแม่เอาไว้ ก็เข้าไปในคอกเรียบร้อยนะครับ พี่สมหวังก็ กระโดดมาจากไหนไม่รู้ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีนึง ผมไม่เอาไว้ พี่สมหวังอยากเข้าไปด้วยหรือเปล่า <laughs> พี่สมหวังฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยวปิดไฟ อันนี้พี่สมหวังอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ไม่เอาไว้ก็อยู่ข้างใน อันนี้ก็จบคลิปไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่